ต่อเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะเอ้ยมาผิดด้านค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันเราเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจมส์ครับ
อะไรนะคะ
เจมส์ครับชื่อเจมส์ครับ
นะ
เจมส์มา
เจมส์
คุณพี่สู้ๆนะคุณพี่นะพี่ๆน่าจะทำได้อยู่แน่นอนแหละเนาะ
ได้นะโอเคค่ะนะเชิญท่านต่อไป
ครับ
ถัดมาเลยค่ะคุณพี่ตื่นแล้วนะคะคุณพี่
แนะนำกติกาใหม่ก่อนที่เราจะเริ่มสู่นะคะการเข้าแข่งขันของเรานั่นเองนะคะทุกท่านขาเรานะคะให้เวลาทุกท่านเนี่ยไม่เกิน10 นาทีนะคะนะเดี๋ยวพอเราจะนับ1 2 3แล้วก็เริ่มได้ทุกท่านคือจัดเต็มเลยนะคะเต็มที่เลยนะทีมงานเราจับเวลาไม่ต้องไปสนใจนะเดี๋ยวให้ทีมงานจับเวลานะคะไม่ต้องกังวลอะไรเลยเรามีหน้าที่ทานอย่างเดียวนะคะต้องไม่เกิน10 นาทีค่ะพร้อมไหมคะทางนู้นใส่หมวกแล้วนะคะใส่หมวกกันน็อกแล้วนะคะนะคะยังนอน
เนี่ยเราใช้มือได้ไหม
ใช้มือได้ไหมได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ทุกท่านจะใช้วิธีการทานแบบไหนก็ได้เราแค่ต้องการให้ทุกท่านทำเวลาให้ดีแล้วก็ทานให้หมดนะคะแล้วพูดว่าไฮลักรีโวขอไม่เกิน10 นาทีโอเคทุกคนพร้อมนะนั่งหลังตรงนะคะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มค่ะ
เริ่มเลยป้าป้าป้าโอ้โห
ไปจะลุกเลย
ว้าวว้าว
บางท่านใช้มือ
พี่เอมมี่ดูพี่ท่านนั้นค่ะดูท่านนั้นก่อน
เรามีน้ำให้เรามีน้ำให้เรามีน้ำให้น้ำไม่ต้องทานหมดก็ได้นะคะ
ไปเลยค่ะไปค่ะสู้เขาค่ะคุณพี่ไป
สู้ต่อคุณแก
ไปเลยค่ะโอ้โหนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะมือเดียวค่ะทานด้วยมือเดียวไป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 
ต่อไอพี่ลึกแล้วอายไปเฮ้ย
ปาติโทปาติถังโอ้ยดูแต่ละคนค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวทางนี้นะคะ
ทางนี้ไหวไหมฝั่งนู้นไหวไหม
เยอะอยู่โอ้โห
จะหมดแล้ว
มีคนจะหมดแล้วมีคนจะหมดแล้ว
ดูมือพี่เขาด้วยดูมือพี่เขาด้วย
สู้ค่ะ
ถ้าเปรียบเสมือนช้อนคือเป็นนี่เลยกระบวยกระบวยกระบวยเลยนะ
โกยเลยอ่ะ
โอ้
ย
ปาก
ปาก
พักไปแล้ว
โอ้โหไปกันต่อ
พี่อยากกินใบตองเข้าไปนะใบตองกินไม่ได้
ค่อยๆ
พี่เอาไว้ก่อนโอ้โหใบตองเข้าไปนะคะใบตองแล้วใบตองเดียวนะคะ
ปาก เอาเขาไม่อยู่จริงๆคนนี้
เอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไปไปเพื่อนข้างเริ่มเหลแล้วนะคะ
ไป
นี่หยิบทีละเส้นนะทางนั้นมาเป็นกำเลยนะคะ
ปาดปะโกยแล้วค่ะตอนนี้คือโกยแล้วปาดเข้าให้โอ้ย
น้ำไม่ต้องหมดก็ได้น้ำไม่ต้องหมดก็ได้
เฮ้ย
ท่านอื่นไปต่อนะท่านอื่นไปต่อ
ไปต่อไปต่อคุณพี่ไปต่อเลยอย่าหยุดอย่าหยุด
เรานะต้อง